เคยคิดกันไหมครับว่า อะไรคือศัตรูตัวร้ายที่สุด ที่แบบคอยแอบกัดกินเงินลงทุนของเราไปเรื่อยๆ แบบเงียบๆ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ ถ้าให้ลองเดานะครับ ผมว่าหลายๆ คนคงนึกถึงความผันผวนของตลาดใช่ไหมครับ หรือไม่ก็การเลือกหุ้นผิดตัวอะไรแบบนี้ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีภัยเงียบที่น่ากลัวกว่านั้นอีกนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามักจะมองข้ามกันไปเลย ไอ้เจ้าศัตรูที่ว่าเนี่ยนะครับ มันซ่อนตัวอยู่ในการลงทุนทุกรูปแบบเลย และมันก็ค่อยๆ กัดกินความมั่งคั่งของเราไปทีละนิด ทีละนิด โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ และสิ่งนั้นก็คือ ค่าธรรมเนียมการลงทุนนั่นเองครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยดีกว่า ว่าไอ้ตัวเลขค่าธรรมเนียมที่ดูเหมือนจะน้อยนิดแค่ 1%เนี่ย พลังทำลายล้างของมันจะมหาศาลขนาดไหน 1%ฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะนิดเดียวใช่ไหมครับ แต่ในโลกของการลงทุนระยะยาวแบบ 20 ปี 30 ปีเนี่ย ไอ้เจ้า 1%นี่แหละครับ คือตัวแปรสำคัญเลยนะ ที่จะตัดสินว่าพอร์ตของเราเนี่ยจะไปถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่า อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างนี้กันครับ ชัดเจนมาก แค่ค่าธรรมเนียมต่างกันแค่ 1%นะครับ พอเวลาผ่านไป 30 ปี โห เงินก้อนสุดท้ายนี่ต่างกันเกือบ 200,000 บาทเลย เห็นไหมครับว่านี่แหละคือพลังของค่าธรรมเนียมที่หลายคนอาจจะไม่เคยฉุกคิดเลย ต้องบอกว่าจุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือทุกๆ บาทที่เราจ่ายเป็นค่าธรรมเนียมออกไปเนี่ย มันเท่ากับว่าเรากำลังเสียโอกาสให้เงินก้อนนั้น ได้ทำงาน ได้เติบโตแบบทบต้นในอนาคตของเราไป อย่างน่าเสียดาย โอเค พอเรารู้ถึงปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลามาดูทางออกกันบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นทางออกที่ทั้งเรียบง่าย แล้วก็ทรงพลังมากๆ ที่จะมาช่วยเราต่อสู้กับเจ้าค่าธรรมเนียมแพงๆ พวกนี้ได้ครับ ETF เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆเลยมันก็เหมือนเราซื้อตะกร้าใบใหญ่ ๆ ที่ข้างในเนี่ยเขาคัดหุ้นดีๆ มาให้แล้วเป็นร้อยๆ ตัวในการซื้อแค่ครั้งเดียว คือมันเลยได้ข้อดีของทั้งสองโลกรวมกันครับ คือได้กระจายความเสี่ยงเหมือนกองทุนรวม แต่ในขณะเดียวกันก็ซื้อง่ายขายคล่องเหมือนหุ้นตัวเดียวเลย เห็นไหมครับ ด้วยข้อดีทั้งหมดนี้แหละ ETF ถึงได้เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่อยากจะมาปวดหัวนั่งเลือกหุ้นทีละตัว แต่ก็ยังอยากได้ผลตอบแทนที่มันเกาะไปกับภาพรวมของตลาด และที่สำคัญที่สุดคือ จ่ายค่าธรรมเนียมในราคาที่ถูกมาก ๆ ครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าด้วย ETF แค่ 3 ตัวเท่านั้น เราจะสร้างพอร์ตการลงทุนที่ทั้งแข็งแกร่ง และพร้อมเติบโตไปกับเราในระยะยาวได้อย่างไร มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ ส่วนที่เป็นแกนหลักของพอร์ตเรา ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ ETF ที่อ้างอิงกับดัชนีใหญ่ ๆ อย่าง S&P 500 ของอเมริกา ซึ่งมันก็คือการที่เราได้เข้าไปเป็นเจ้าของบริษัทที่แข็งแกร่งที่สุด 500 บริษัทของอเมริกาเลยนะครับ พูดง่ายๆ คือเหมือนการตอกเสาเข็มให้พอร์ตของเราแข็งแรงสุดๆ ไปเลย ต่อมาตัวที่ 2 ครับ ส่วนที่เป็นตัวเร่งการเติบโตสำหรับตัวนี้เราจะเลือกลงทุนใน ETF ที่อิงกับดัชนีอย่าง NASDAQ 100 ซึ่งในนี้จะเต็มไปด้วยบริษัทเทคโนโลยีและนวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่เราคุ้นชื่อกันดี ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft หรือ Google คือเป้าหมายของตัวนี้คือสร้างโอกาสให้พอร์ตของเราโตแบบก้าวกระโดดแซงเงินเฟ้อไปไกลๆเลยครับ และตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เปรียบเสมือนเกราะป้องกันให้กับพอร์ตของเรา เราจะใช้ ETF ที่เน้นลงทุนในหุ้นปันผลสูงๆครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือ นอกจากจะช่วยให้พอร์ตของเรานิ่งขึ้น ทนทานขึ้นในวันที่ตลาดผันผวนแล้วเนี่ย มันยังสร้างกระแสเงินสดจากเงินปันผลให้เราเรื่อยๆด้วยนะครับ ซึ่งเงินส่วนนี้เราก็สามารถเอากลับไปลงทุนต่อยอด สร้างพลังทบต้นให้มันโตขึ้นไปได้อีก และถ้าเราเอากลยุทธ์ง่ายๆ แบบนี้มาทำอย่างสม่ำเสมอ มีวินัย คิดว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะน่าทึ่งขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ใช่แล้วครับ อ่านไม่ผิดเลย เกือบ 20 ล้านบาท คือตัวเลขนี้อาจจะฟังดูเหมือนฝันนะครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยด้วยแผนการที่มันเรียบง่าย บวกกับวินัยในการลงทุนอย่างต่อเนื่อง การมีเงินเก็บหลัก 10 ล้านตอนเกษียณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ และเส้นทางสู่ 20 ล้านบาทที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ คือแค่เริ่มต้นลงทุนเดือนละ 5,000 บาท แบ่งเงินก้อนนี้เท่าๆกันไปใน ETF 3 ตัวที่เราเพิ่งคุยกันไป แล้วก็แค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เป็นเวลา 30 ปี ที่เหลือก็แค่ปล่อยให้เวลาและพลังมหัศจรรย์ของการทบต้นทำงานของมันไปครับ มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากเลยครับว่า การเลือก ETF เนี่ย มันก็เหมือนการเลือกทีมฟุตบอลเลย คือเราต้องรู้เป้าหมายของตัวเองก่อน ว่าเกมนี้เราอยากจะเล่นเกมบุกเต็มที่ หรืออยากจะเน้นตั้งรับให้เหนียวแน่น แล้วค่อยไปเลือกผู้เล่น หรือก็คือเลือก ETF ที่มันเข้ากับแผนการเล่นของเรา เข้ากับเป้าหมายและความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือ กุญแจสู่ความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อนอะไรเลย แต่มันอยู่ที่ความเรียบง่าย การมีวินัย และที่สำคัญที่สุดคือ การเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ครับ